วันนี้จะมาแนะนำไอเทมหลัก 2 ไอเทมสำหรับผิว glow glow ฉ่ำวาวแบบนี้เลยนะคะนี่ ไอเทมแรกของเราค่ะจะเป็น foundation รองพื้นตัวนี้นะคะ กระปุก HF804 ค่ะ เปิดมาจะมีทั้งแปรงแล้วก็เนื้อครีมนะคะ ใช้งานสะดวกมากๆเลย เนื้อจะเป็นเนื้อมูสแบบนี้ค่ะ พอทาบนผิวนะคะ มันก็จะช่วยเบลอรูขุมขนค่ะ เนื่องจากเป็นเนื้อมูสนะคะ เพิ่มความฉ่ำ glow ให้กับผิวด้วย วิธีการทานะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ เรามีแปรงให้อยู่ในกระปุกอยู่แล้วนี่ เกลี่ยง่ายค่ะ แปรงไม่บาดผิวเลย สำหรับไอเทมที่ 2 ของเราจะเป็นไฮไลท์เนื้อดินน้ำมันตัวนี้ค่ะ เนื้อเนี่ยจะมีความเนียนนุ่มนะคะ แล้วก็เพิ่มความฉ่ำวาวให้กับผิวอีกระดับหนึ่งเลย นี่ ดูความเล่นแสงนะคะ จะได้ความละเอียดของเม็ด glitter นะคะ ตัวนี้ค่ะ จะออก shimmer shimmer วาวๆแบบนี้เลย ทาตำแหน่งบริเวณแสงตกกระทบบนใบหน้านะคะ โหนกแก้มและสันจมูกค่ะ ก็จะได้ลุค glow glow ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแสงในร่มนะคะ นี่ และอันนี้จะเป็นแสงนอกอาคารนะคะ ให้ผิว glow ฉ่ำค่ะ ดูผิวสุขภาพดีมากๆเลย
สำหรับลุคนี้เหมาะกับคนผิวแห้งนะคะ เนื่องจากเป็นรองพื้นเนื้อมูสค่ะ
ใช้เพียงแค่ 2 ไอเทมหลักของเราตัวนี้ค่ะ รองพื้นเนื้อมูสและไฮไลท์ฉ่ำ glow ตัวนี้เลย